รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากที่รกร้างนอกกำแพงเมืองนครศรีธรรมราชเป็นเพียงแค่ที่พักศพของชาวเมืองจนถูกสร้างเป็นอุทยานและถวายที่ให้เป็นวัดชื่อวัดวังตะวันตกเมื่อเกือบสองร้อยปีก่อนจนดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชม โดยเฉพาะพระสูงพระคู่วัดและกุฏิทรงไทยโบราณอายุนับร้อยปี แต่จากตำนานที่พักศพกลับมาอีกครั้งเป็นที่ฝังอำพรางศพคดีฆาตกรรมสามเณรปลื้ม
เณรตัวเล็กๆอ่ะนะก็ยังไปทำลายมันได้อ่ะอยากให้มันตายตาปลีนเว้ย
ที่ด้านหน้าหอไตรภายในวัดวังตะวันตกที่นี่คือจุดที่สามเณรปลื้มถูกฝังและเทคอนกรีตก่อนที่จะนำพระพุทธรูปมาตั้งทับเพื่ออำพรางคดีหลังจากที่มีการขุดร่างของสามเณรปลื้มออกมาแล้วก็มีการปรับพื้นที่ดินบริเวณนี้จนไม่สามารถรู้ได้เลยว่านี่คือจุดเกิดเหตุของคดีบาป หนึ่งมิถุนายนเจ้าหน้าที่ใช้รถแบ็คโฮขุดจุดที่ระบุว่าเป็นที่ฝังศพของสามเณรปลื้มมีแผ่นปูนทับเป็นชั้นมีปูนขาวโรยไว้เพื่อกลบกลิ่นเมื่อขุดลึกลงไปประมาณหนึ่งเมตรเศษก็พบศพสภาพเน่าเปื่อยจนจำไม่ได้แต่เมื่อชันสูตรผลปรากฏว่านี่คือศพของนายสุภโชคเอกเกียรติกุลหรือสามเณรปลื้มที่หายตัวจากวัดวังตะวันตกไปนานกว่าห้าเดือน
วันที่เราขุดศพ ก็ปรากฏว่าพบศพถูกไหมฮะพบศพลึกประมาณเมตรกว่าวันขุดศพก็เจอพยานหลักฐานเจอขวดน้ำมันเจออะไรต่างๆตามที่เขาให้การไม่ว่าจะเป็นปูนหินทรายที่เขาไปซื้อจากร้านซึ่งเราก็รวบรวมเป็นหลักฐานโดยการสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องคนที่ร่วมการทำความผิดก็จับกุมผู้ต้องหา
ฆาตกรเหี้ยมโหดจนถึงขนาดฆ่าโบกปูนฝังสามเณรไว้กลางวัด
ตอนเป็นสามเณรนะจะมาคุ้นเคยทักทายพูดคุยกับชาวบ้านแบบเป็นกันเอง หลังจากบิณฑบาตก็ก็เหมือนที่พี่พูดนะว่ามีเขาเอาขนมมาแจกเด็กๆนักเรียนชาวบ้านที่ยากจนใช่สนิทกันมากกว่าสามเณรรูปอื่น
อ๋อแต่พี่ก็พี่พี่กับ พี่พี่กับเขาอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
สามเณรปลื้มก่อน เสียชีวิต ผมก็คิดว่าเขาอาจจะลาสิกขาบทหรือว่าไปจำประจำอยู่วัดอื่นก็ขาดขาดการติดต่อไปสงสัยก็ช่วงนึงแต่ว่าเราก็ไม่คิดว่าจะเขามาเสียชีวิตนะครับ
คดีนี้ชาวบ้านร้องเรียนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชว่ามีสามเณรวัยสิบเจ็ดหายตัวไปจากวัดวังตะวันตกนานหลายเดือนโดยไม่สามารถติดตามตัวได้ตำรวจสอบสวนบุคคลห้าคนหนึ่งในนั้นมีพระสงฆ์ของวัดวังตะวันตกด้วยซึ่งยอมรับว่าเป็นคนลงมือฆ่าเณรปลื้มแล้วเอาศพไปฝัง สามเณรปลื้มถูกรุมทำร้ายภายในหอไตรแห่งนี้ก่อนที่กลุ่มคนร้ายจะช่วยกันนำร่างขึ้นรถไปไว้ที่วัดอีกแห่งหนึ่ง แต่ระหว่างทางสามเณรเกิดเสียชีวิตคนร้ายจึงได้นำร่างกลับมาฝังไว้ห่างจากจุดที่รุมทำร้ายไม่ถึงสิบเก้า วันเกิดเหตุ ห้า มกราคมคนร้ายคือนายเด่นชัยภูมินิยมนำตัวสามเณรปลื้มเข้าไปในหอไตรจากนั้นใช้ท่อ พี วี ซี ทุบตีสามเณรปลื้มจนบาดเจ็บสาหัสก่อนจะนำขึ้นรถกระบะเพื่อไปยังวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอลานสกาแต่ระหว่างทางสามเณรปลื้มเสียชีวิตจึงนำศพกลับมาที่วัดก่อนจะลากศพไปในหลุมที่ช่วยกันขุดแล้วเอาแผ่นพื้นปูนโยนทับแผ่นเหล็กอีกชั้นหนึ่งจากนั้นช่วยกันผสมปูนซีเมนต์และเทปูนลงไปในหลุมจนมิดร่างของสามเณรหลังจากเทพื้นเสร็จก็ได้นำพระพุทธรูปมาวางไว้ด้านบนของหลุมฝังศพสามเณรปลื้ม ผู้ต้องหาพาไปชี้จุดที่นำสบงจีวรของสามเณรปลื้มไปทิ้งไว้ระหว่างทางก่อนจะนำศพของสามเณรกลับมาฝังที่วัดวังตะวันตก
ผมไม่ได้สั่งหารครับถ้าผมสั่งหารผมสั่งหารตายนี้ไม่ได้ตายครับ
เอาไม่ตายแล้วไปขวางทำไมอ่ะ
ไม่ ก็เขาเอาฟ้ามาฟันผมผมก็ป้องกันร่างกายร่างตัวเอง
แล้ว แล้วความคิดใครที่เอาศพไปฝังใต้เรือนพระเนี่ยความคิดใคร
ก็ช่วยกันคิดว่าจะทำไงแล้วตกใจก็
ใครใครใครเป็นต้นคิดบิวใช่ไหม
ไม่ครับ
เราเองเหรอ
ครับ
เด่นชัยทำคนเดียวเด่นชัยทำคนเดียวแล้วก็มีสามเณรสามเณรสุริยาด้วย
คนเดียวจริงแต่ อ๋อแต่บิวก็อยู่
บิวก็บิวบิวเนี่ยคือเป็นผู้ไม่ทำอะไรเลยแต่คอยสั่ง
อ่าฮะ
ใช้
แต่แต่อยู่ใช่ไหมครับในตรงจุดที่ทำร้ายก็อยู่
อ่า อยู่ที่อยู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 ่ในที่เกิดเหตุอยู่ด้วยกันนั่นแหละเขาเป็นต้นเรื่องเลยเขาเป็นต้นเรื่องเลยเป็นคนเอาตัวมาเป็นคน
อ๋อแต่ไม่ได้ ครับ อืม
เป็นคนสั่งคนใช้อืม
แต่บิวก็สารภาพนะ
อ่าตอนตอนแรกรับสารภาพตอนหลังก็ปฏิเสธก็ไม่เป็นไรเรามีพยานหลักฐาน
ครับ
ขณะที่เพื่อนสนิทของสามเณรปลื้มบอกว่าก่อนที่สามเณรจะหายตัวไปและพบเป็นศพเขาพบความผิดปกติบางอย่าง
ที่เราสังเกตยังไงตั้งแต่ช่วงช่วง
ครับผม เรื่องตันวาครับผม
ต้นธันวา ก็เริ่มโพสต์อะไรแปลกๆใช่ไหมฮะ
ครับแต่ครับผม
ก่อนหน้านี้มีไหม
ไม่มีครับผม
อันนี้อะไรเราระแวงไปเอง
ระแวงไป
นะ
นะตอนนี้เป็นอะไร
ตอนนี้เป็นอะไรวะ
ทำอะไรไม่ดีอันนี้เริ่มเริ่มเริ่ม
ทำอะไรไม่ดีสักอย่างเดียว
แต่อันนี้จะเริ่มเริ่ม
ถ้าพวกคุณเข้ามาอยู่ในที่เราเป็นอยู่
เป็น พวกคุณจะรู้ว่ามันเป็นรู้สึกว่ายังไงคือ
เราทนนะ
กลายว่าเขายังอดทนตรงนี้ครับผม
ถามไหมบังคับด้วยล่ะมีอำนาจแล้ว
ด้วยมีไอมีมีอำนาจแล้วต้องบ้าอำนาจ
ถึงต้องบ้าอำนาจนะครับ
มันเกี่ยวกับอำนาจอะไรสักอย่างตรงนี้
อืม อืม
ทำไม เราต้องมาเป็นแพะรับบาปด้วยล่ะ
ด้วย ตัง
ทั้งๆที่ไม่เคยทำแบบนั้นอ่ะ
อันนี้วันที่ห้าอีกครับผม ไม่ทำไมวันนี้ต้องเป็นเปรตรับบาปทำดีไม่เคยได้ดีเลยเราไม่ได้เอาไปนะนี่คือไม่ได้เอาไปนะไม่เคย
อา และเขาไม่เชื่อว่าสามเณรปลื้มจะขโมยทรัพย์สินตามที่ผู้ต้องหากล่าวอ้าง จากอุปนิสัยส่วนตัวเรื่องการขโมยอะไรที่เขากล่าว
ครับผม ขโมยถ้าถ้าความความในใจของผมนะครับผมว่าเป็นไปไม่ได้ถ้าถ้าเออหน้าเหมือนจริงๆถ้าสามเณรเอาไปสามเณรก็ตรงจะไปที่อื่นแล้วอะครับ
อืม
ไม่ไม่ไม่ต้องแบบว่า ให้คนมามาจับได้ใส่ฟาร์มอะไรประมาณนี้ครับผม
มาจับได้ ทรมาน อืม
ไม่เชื่อแน่นอนค่ะไม่เชื่อ
ไม่ผือเลยครับต้องรู้กันเลี้ยงกันตอนนี้เราอย่าย่อมนะ
เพราะลูกไม่ใช่คนนิสัยแบบนี้
ครับ ไม่ได้วันนี้เลี้ยงลากเจ้าเด็กคืนนี้นุ่มมั่งเลยมั่งจังเร่งครับ
ใช่ค่ะไม่เคยสอนลูกมาแบบนี้ ตั้งแต่ลูกมาอยู่ไม่เคยค่ะ
โยมมากันมาโยมอย่างคืนนี้เป็นประวัติศาสตร์
ขนาดจะให้ล้วงเงินในกระเป๋าไปซื้อของเขายังไม่เคยหยิบไม่เคยจับเลย
ของวัด ศพ
ประเด็นนี้เราได้ตรวจสอบว่ากระเป๋าหายเนี่ย จริงเท็จไม่รู้ แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วห้างว่าเรื่องนี้จนกระทั่งสามเณรปลื้มถูกทำร้ายเสียชีวิต เราก็ตรวจสอบไปที่โรงพักปรากฏว่าไปแจ้งความกับตำรวจจริงก็มีบิว หรือพิยฉัตร นะครับแล้วก็มีสาม เด่นชัย แล้วก็มีสามเณรปลื้มไปพบงานสอบสวนที่โรงพักเมืองนครศรีธรรมราชจริง เมื่อวันที่หนึ่งมกราคม แต่ไม่มีพยานหลักฐานอะไรเพราะว่าไปกล่าวหาเขาเฉยๆก็ตำรวจก็ไม่ได้ดำเนินการอะไรเพียงแต่บันทึกกันไว้ แล้วก็ หลังจากนั้นก็กลับมาอยู่วัดกันหมดนะเพราะสามเณรปลื้มก็อยู่วัดอยู่แล้วสองคนนั้นก็อยู่วัดอยู่แล้วผู้ต้องหาก็กลับมาอยู่ที่เดียวกันก็ติดใจก็ขยายผลอยู่นั่นแหละจนกระทั่งทุบตีจนเสียชีวิต
แม้เจ๊บิวและเด่นชัยผู้ต้องหาจะอ้างถึงปมการสังหารสามเณรปลื้มว่าเป็นเพราะสามเณรนั้นไปขโมยเงินแล้วก็ทองคำของเธอมา แต่กลับมีเงื่อนงำเกี่ยวกับผลประโยชน์จำนวนมหาศาลภายในวัดแห่งนี้ติดตามช่วงหน้า
บิวเข้ามาได้ไง
บิวเข้ามา ก็บิวก็อ้างว่าได้มอบหมายให้กับทางเจ้าวาดเขาประมูลในพื้นที่ของวัดได้แล้วก็เขาเป็น หลานของเจ้าวาด เจ้าวาดก็สนิทสนิทสนมกันแบบ
แต่
เข้าออกกันได้ตลอดเลยเข้าไปคุยกับเจ้าวาดได้ได้คนเดียวคนอื่นนี่แกก็อยู่ประจำกับวัดนี่แกก็ไล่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 ออกไปหมด
เจ้าของแผงพระเครื่องที่เช่าที่ของวัดวังตะวันตกเล่าว่านางสาวปิยฉัตรเข้ามากุมอำนาจภายในวัดวังตะวันตกมานานหลายปีและนายเด่นชัยที่อ้างว่าได้มาบวชเป็นพระเพราะสำนึกผิดที่ทำร้ายสามเณรปลื้มจนเสียชีวิตนั้นอาจเป็นแผนการของนางสาวบิวเพราะเมื่อนายเด่นชัยบวชเป็นพระได้ครบห้าพรรษาก็สามารถขึ้นเป็นเจ้าอาวาสได้เมื่อนั้นก็จะควบคุมทุกอย่างภายในวัดทั้งหมด ลานจอดรถที่วัดวังตะวันตกก็เป็นอีกขุมทรัพย์หนึ่งที่กลุ่มของเจ๊บิวได้เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์หลังจากที่สามารถควบคุมอำนาจเบ็ดเสร็จภายในวัดได้และถึงแม้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีทหารเข้ามาดูแลแล้วก็ตามแต่สุดท้ายแล้วอำนาจทั้งหมดก็อยู่ที่เจ้าอาวาสซึ่งขณะนั้นกลุ่มของเจ๊บิวได้ครอบงำเอาไว้
ตอนที่บิวเข้ามานะ เก็บค่ารถจากยี่สิบบาทเป็นสามสิบบาทบางคันก็สี่สิบบาทแพงเกินไป แล้วก็ค่า
ไม่มีบิน
ใช่ไม่ไม่มีบินไม่มีใบเสร็จ
วันนี้ลานจอดรถที่นี่สามารถจอดได้ฟรีหลังเจ้าหน้าที่เข้ามาจัดระเบียบแต่ก่อนหน้านี้นางสาวบิวเข้ามาดูแลแทนเจ้าอาวาสได้เก็บค่าจอดรถเพิ่มคันละสามสิบบาทโดยไม่มีใบเสร็จรับเงินและน่าแปลกว่าเงินที่เก็บได้นั้นเข้าวัดจริงหรือไม่ รถที่เข้ามาจอดส่วนใหญ่นอกจากคนที่เข้ามาทำบุญแล้วพื้นที่รอบนอกวัดยังเป็นศูนย์การค้าที่มีคนเข้าออกแต่ละวันจำนวนมากพื้นที่ของวัดวังตะวันตกจึงถูกใช้ประโยชน์ให้จอดรถได้ ถึงแม้ว่าลานจอดรถในวัดนี้จะสามารถรองรับรถได้ประมาณ สี่ถึงห้าสิบ คันแต่ก็จะมีรถวนเข้าออกมาจอดตลอดทั้งวันจึงทำให้สามารถเก็บเงินค่าที่จอดรถได้จำนวนมาก เช่นเดียวกับแผงพระเครื่องที่จากเดิมเสียค่าเช่าต่อวันเพียงเล็กน้อยแต่ภายหลังเมื่อนางสาวบิวเข้ามาก็เพิ่มค่าเช่าเช่นกันแม้ชาวบ้านและคนที่มาเช่าแผงจะเคลือบแคลงสงสัยแต่ก็ไม่มีใครกล้าต่อกรเพราะกลัวอิทธิพลและอาจได้รับผลกระทบเพิ่มอีก ส่วนแผงพระเครื่องทั้งแผงเล็กแผงใหญ่หลายสิบแผงที่นี่ค่ะคำนวณแล้วในแต่ละเดือนก็สามารถเก็บเงินค่าเช่าได้นับแสนบาทเลยทีเดียว ที่ด้านบนชั้นลอยใต้กุฏิเจ้าอาวาสแห่งนี้นะคะก็จะมีรังนกนางแอ่นอยู่ซึ่งในแต่ละเดือนสามารถเก็บได้นับสิบกิโลกรัมและขายได้มากกว่า สามแสน บาทเป็นอีกแหล่งผลประโยชน์ที่ถูกฉกฉวยไปจากวัดวังตะวันตก รังนกนางแอ่นเหล่านี้หากนำไปขายจะมีการคัดแยกแบ่งเกรดหากเป็นเกรด เอ จะสามารถขายได้ถึงกิโลกรัมละ แปดหมื่น บาทเลยทีเดียว นั่นจึงทำให้กลายเป็นแหล่งผลประโยชน์ที่ฉกฉวยจากพื้นที่วัดได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ส่วนห้องแถวที่เห็นอยู่นี้ก็อยู่ในพื้นที่ธรณีสงฆ์ของวัดวังตะวันตกที่มีมากกว่า แปดสิบ คูหาค่าเช่ารวมต่อเดือน หกหมื่นหกพันห้าร้อย บาทยังไม่รวมค่าแปะเจี๊ยะที่ผู้เช่าต้องจ่ายให้วัดอีกรายละ ห้าหมื่น ถึงแสนบาท ผู้เช่าจ่ายด้วยการโอนเงินเข้าบัญชีไม่มีใบเสร็จและก่อนนี้นางสาวบิวจะทำสัมปทานใหม่ สามสิบ ปีโดยผู้เช่าจะต้องจ่ายเงินล่วงหน้าอีกรายละ สามแสน บาทแต่ดันถูกจับได้ว่าเป็นผู้บงการจนสามเณรปลื้มเสียชีวิตเสียก่อน
ผลประโยชน์ของวัดทั้งหมดเนี่ยไวยาวัจกรเป็นคนดำเนินการ ก็คือเด่นชัยก็คือสามีของบิวปิยฉัตรก็อยู่กันในนั้น เริ่มเป็นอย่างเงี้ย ก็เลยผูกโยงว่าน่าจะมีประเด็นอื่นสามเณรอาจจะไปรู้เรื่องรู้อะไรอันนั้นก็เราก็ สามเณรเสียชีวิตแล้ว
ขณะที่เมื่อตำรวจเข้าตรวจค้นที่บ้านของนางสาวบิวพบบัญชีเงินฝากของวัดหลายเล่มแต่เหลือวงเงินเพียงแค่หลักร้อยถึงหลักพันบาทเท่านั้น ขณะที่เงินหมุนเวียนในบัญชีของนางสาวบิวมีมากกว่า ห้า ล้านบาทและบางรายการที่อยู่ในตู้เซฟซึ่งสงสัยว่าอาจมีหลักฐานเพิ่มเกี่ยวกับผลประโยชน์ของวัดแห่งนี้ เสียชีวิตแล้วยังเศร้าสลดอีกครั้งเมื่อพ่อและแม่ของสามเณรปลื้มที่เลิกลากันนานแล้วต่างแย่งศพของลูกท่ามกลางความตกตะลึงของพระสงฆ์และชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ ทั้งคู่ต่างแสดงสิทธิ์ว่าตัวเองน่าจะนำร่างของสามเณรไปประกอบพิธีทางศาสนา สามเณรปลื้มเสียชีวิตที่เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับปมผลประโยชน์ของวัด แม้เหลือเพียงร่างที่ไร้วิญญาณก็ยังถูกแก่งแย่ง แม้ภายหลังจะตกลงกันได้แต่ดูเหมือนว่าดวงวิญญาณของสามเณรปลื้มจะยังไม่สงบหรือไม่ เพราะในวันฌาปนกิจปรากฏว่าร่างของสามเณรกลับไม่ไหม้ไฟชาวบ้านต่างเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์แต่การเสียชีวิตของสามเณรปลื้มทำให้ความลับของวัดวังตะวันตกกระจ่างขึ้น ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าคลี่คลายคดีพบมีปมผลประโยชน์หลายอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของสามเณรปลื้ม
ก็ได้ให้เจ้าวาดองค์ใหม่ซึ่งไปรักษาการไม่ใช่รักษาการตอนนี้ก็แต่งตั้งมีตราตั้งมีอะไรเรียบร้อยเป็นตัวจริง ก็สอบก็ได้กราบเรียนท่านว่าช่วยรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ย ของวัดเนี่ย ไม่ว่าสมุดบัญชีเอกสารต่างๆที่เป็นของวัดนะ อะไรที่เป็นรายได้ของวัดเนี่ยมันต้องเป็นของวัด นะครับซึ่งท่านก็ขอเวลาตอนนี้ก็เพิ่งแต่งตั้งไวยาวัจกรใหม่ โดยเจ้าวาดองค์ใหม่ซึ่งก็ต้องให้เวลาทางวัดเขาไปรวบรวมเอกสารประกอบกับเราก็ไปสอบปากคำ เจ้าวาดองค์เก่าว่าทรัพย์สินวัดมีอะไรบ้างก็ตอนนี้กำลังรวบรวมอยู่
ปมผลประโยชน์ที่วัดแห่งนี้มีเงื่อนงำเบื้องหลังที่ถูกแอบแฝงและยังรอการพิสูจน์ เช่นอาการอาพาธของพระเทพสิริโสพลอดีตเจ้าอาวาสวัดวังตะวันตกและอดีตเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ทรุดหนักลงอาจเกี่ยวกับที่นางบิวเป็นเพียงคนเดียวคอยดูแลเรื่องภัตตาหารและยารักษาให้กับเจ้าอาวาสก่อนหน้านี้ และประเด็นที่เจ้าอาวาสวัดถูกขังอยู่แต่ภายในกุฏิหรือแม้แต่ที่ว่าอดีตเจ้าอาวาสถูกแบล็กเมย์โดยภาพลับบางอย่างเจ้าหน้าที่จึงต้องเข้าขอข้อมูล
ผมจิตใจเดี๋ยวอาจารย์ทุกครั้งใกล้กุญแจนี่ถือว่าทุกครั้งมาอาจารย์ทุกครั้งมา ไม่รู้ เลยเวลาจะออกไปไหนนี่ออกได้เลยไหม ชายก็กั้งอยู่ออกไม่ได้แต่ว่าก็กั้งเผื่อได้กั้งเผื่อว่าดูแลเติ้นคอยมาให้ก้าวเติ้นกลัวเติ้นนี่เดินออกไปเลยเติ้นนี่ไปลอมปนันไหมหรือว่าเติ้นช่วยตัวเองได้ ไม่จริงๆเลยเติ้นช่วยตัวเองได้ไหมอ่ะ เติ้นสร้างเคยเห็นล็อกกุญแจไหม ไม่ได้สร้างนะ กี่ปีแล้วล็อกมาเป็นเนี่ย นั่นเลยยัง ปีต้องปีได้แล้ว
ส่วนนี้คือคลิปภาพที่นางบิวกับพวกทำร้ายพระลูกวัดเมื่อปีก่อนพระรูปนี้ถูกนางบิวไล่ออกจากวัดโดยอ้างว่าเป็นพระปลอมบวชเข้ามาอาศัยที่วัด
ถามที่พี่พาคลิปเนี่ยพี่ถ่ายไว้ทำไมไม่ถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายถ่ายหนูนี่ถ่ายพี่กับหนูนี่ถ่ายนี่ไม่ดีกว่าเหรอ
นี่เป็นหลักฐานที่คนในวัดยืนยันว่านางบิวได้เผาทำลายสิ่งที่จะยืนยันว่าพระรูปนี้เป็นพระจริง ทั้งที่คนในวัดบอกว่าพระรูปนี้อาพาธและนี่เป็นหลักฐานจากพระอุปัชฌาย์ที่บวชให้ จึงเกิดคำถามว่าทำไมจึงต้องไล่พระออกจากวัด
ก็ตามที่พี่เห็นแล้วก็ชาวบ้านเห็นนี่บิวจะเป็นคนบวชให้
เป็นคนบวชให้
ใช่ใช่
บวชให้หมายความว่าไง
บวชให้คือต้อง ต้องถามบิวก่อนนะส่วนมากถ้าเป็นเณรรูปอื่นนี่ จะมาบวชอยู่ไม่ได้
ปัจจุบันพระครูพรหมเขตคณรักษ์เจ้าคณะอำเภอพระพรหมได้เข้ามารักษาการแทนเจ้าอาวาสเพื่อสะสางปัญหาภายในวัดวังตะวันตกและยังพบความผิดปกติที่เกิดขึ้นภายในวัดก่อนหน้านี้อีกหลายอย่าง เรื่องสำคัญที่ต้องเร่งตรวจสอบบัญชีของวัดพบมี สามสิบสอง บัญชี แต่กลับมีเงินทั้งหมดไม่ถึง สองล้านบาท ทั้งที่เงินของวัดเคยมีถึง สี่สิบ ล้านบาท แต่ทั้งหมดถูกถอนออกไปเมื่อปีที่แล้วก็ยังไม่มีคำตอบว่าเงินหายไปไหนอยู่กับใครและเกิดคำถามว่ามีการปลอมแปลงลายเซ็นอดีตเจ้าอาวาสในการเบิกเงินหรือไม่ เจ้าอาวาสองค์ใหม่อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
จะมีแบบ มีตราวัดเต็มมาลายเซ็นเจ้าอาวาสก็พี่ก็คิดอยู่ตลอดว่าน่าจะปลอมเพราะว่าลายเซ็นคล้ายๆกับถ่ายเอกสารมาไม่ใช่เจ้าอาวาสโดยตรง
เราก็ตั้งต้นที่ว่าจะตรวจสอบรายละเอียดว่าบัญชีวัดมีอยู่กี่ธนาคารกี่บัญชีมีเท่าไหร่ ตอนนี้กำลังดำเนินการขั้นตรวจสอบอยู่
ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายและอำพรางศพแต่คดียักยอกทรัพย์จะไม่สามารถเดินหน้าได้หากไม่มีการแจ้งความ
คือบัญชีของวัดตอนนี้เรายังไม่ ไม่ชัดเจน หนึ่งทางวัดก็ยังไม่แต่งตั้งใครมาเป็นตัวแทนหรือพระเองมาแจ้งความดำเนินคดีในเรื่องของยักยอกหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะตรงนี้ยัง นะตรงนี้ยังส่วนที่จะเป็นทรัพย์สินของวัดหรือของเขาเนี่ยก็ต้องรอบัญชีจากวัดแล้วก็วัดต้องไปร้องทุกข์กับทางพนักงานสอบสวน
ถ้าไปฟ้องเรื่องการยักยอกแล้วไหนหลักฐานเขายักยอกเรื่องอะไรซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีเอาเรื่องรถเขาบอกว่าไปดำเนินการยึดรถเลยนี่เป็นรถของวัดพอไปดูรายชื่อก็เป็นชื่อของเจ้าของเขา แล้วเราไม่มีหลักฐานว่าเขาเอาไปเมื่อไหร่อย่างไรเราก็ไปฟ้องเขาก็ฟ้องกลับเราแล้วเราจะทำไง
คือวัดทุกวัดในจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยจะต้องรายงานทางการเงินมาให้สำนักพุทธหนึ่งครั้ง สิ้นปี นะครับหนึ่งครั้งสิ้นปีทีนี้ผมดูของวัดวังตะวันตกเนี่ยคุยกับ เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบเนี่ยปรากฏว่า ผมผมมาดูข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยดูว่ามันมันไม่ มันไม่สมเหตุสมผลมันไม่สมเหตุสมผลดูดูเสมือนหนึ่งว่ามีการปรุงแต่งนะครับปรุงแต่งบัญชีพูดง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผู้รายงานเนี่ยก็เป็นก็เป็น ฆราวาส
<laughs> นี่เป็นเพียงตัวอย่างที่ถูกแสวงประโยชน์บาปฉกฉวยเอาของวัดเท่านั้น
การเสียชีวิตของสามเณรปลื้มที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของวัดแห่งนี้ถูกขยายไปสู่การพยายามจัดระเบียบวัดอื่นๆซึ่งถึงแม้จะมีระเบียบอยู่แล้วแต่ดูเหมือนว่าในแง่ของการปฏิบัติแต่ละวัดกลับจัดการกันเองนั่นทำให้วัดหลายแห่งประสบปัญหาผลประโยชน์ทับซ้อน
ยังมีอีกหลายรูปแบบที่ทรัพย์สินจากการทำบุญหรือรายได้ของวัดถูกนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์หรือเข้ากระเป๋ากลุ่มคนที่สร้างอำนาจอิทธิพลในพระศาสนาขณะที่วัดไม่มีรายงานรายรับรายจ่ายต่อสำนักงานพระพุทธศาสนาหรือมหาเถรสมาคมจริง จึงกลายเป็นช่องว่างแม้พุทธศาสนาจะไม่เสื่อมถอยแต่เมื่อสบโอกาสมารศาสนาก็แฝงเข้ามาหากินกับเงินบุญไม่สถานกับเวรกรรมจนแม้สามเณรรูปหนึ่งต้องจบชีวิตลงแต่คงไม่สูญเปล่า